สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอิ๋ง พบพ้อกับบ่าวโทนครับพี่น้อง นี่ ได้เวลาจัดเสื้อส่งนะครับ สำหรับรอบวันนี้ที่มีออเดอร์เข้ามานะครับพี่น้อง นี่ก็สิจัดออกมาก่อนนะครับ เราจะให้น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นเซ็น <laughs> สิเฮ็ดหน้าแนวนั้น <laughs> ปกติแล้วอาสมนี่มันสิฮกนะพี่น้อง บ่ว่าสิมีเสื้อ บ่ว่าสิมีตุ๊กตา บ่ว่าสิมีหยัง เอาไปกองไว้หั่นหมด
ถืกไล่ออกจากไพบึงแล้ว ก็เลยเก็บของย้ายถิ่นกลับหนองคู
มันสร้างหวา <laughs> คักขนาด เมี้ยนหม่องซื่อๆ เนาะพี่น้อง เก็บของเก็บหยังออก เมี้ยนหม่อง เมี้ยนหม่องเอนหลังซื่อๆ นะ ไว้เขียนรับออเดอร์นะ จดรับออเดอร์ซื่อๆ ก็ว่ากันถืกไล่สิหาหม่องนอนนะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ออเดอร์นะครับ ที่สั่งเข้ามาเมื่อวานตอนแลงนะครับ แล้วก็ตอนเช้ามื้อนี้นะครับ บ่าวโทนก็จะจัดเสื้อจัดแพ็คเนี่ย ประมาณช่วงเที่ยงนะครับ ของแต่ละมื้อ จัดช่วงเที่ยงแล้วบัดนี้ก็จะไปส่งนะครับ เพราะว่ารอบส่งของแต่ละมื้อเนี่ย ทางจัดส่งเพิ่นจะมารับประมาณบ่าย 2 หรือบ่าย 3 นะครับ บางมื้อก็มาเที่ยงจังซี้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่จัดส่งแล้วก็บ่เกิน 2 ถึง 5 มื้อนะครับ ได้รับแน่นอนนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่เห็นแล้วก็คือว่า โอ้ เป็นตาเมื่อยแทนนะครับ 5 มื้อยังบ่ทันได้เสื้ออยู่แหม จักเพิ่นแล่นอ้อมไปอิหยัง ขึ้นไปพุ้นขึ้นมาพี้ บางหม่องน่ะมื้อเดียวนะครับ ผมก็ อิหยังมันคือแตกต่างกันขนาดนี้นะครับ ระหว่างขนส่งบริษัทเดียวกันนะครับ แต่ว่าการทำงานของแต่ละพื้นที่นี่แตกต่างกันมากนะครับ บางพื้นที่นี่คือว่ามื้อเดียวฮอดเลยนะครับ คือมื้อวานมี FC เพิ่นสั่งเข้ามานะครับ เป็นกูต้าเนาะ สั่งเข้ามาเมื่อวานเนี่ย ก็จัดส่งมื้อวานนะครับ มื้อนี้ได้รับแล้วแหม รวดเร็วทันใจมากเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ใครสนเสื้อ ตอนนี้นะครับ จะเป็นเสื้อที่มีแบบเจ็ดสีนะครับ เนี่ย แบบเจ็ดสี <coughs> สีเหลือง สีโอรส สีแดง สีชมพู สีชมพูบานเย็นนะครับ แล้วก็สีฟ้า สีม่วง สีเขียวเนี่ย เจ็ดสีนี่จะมีไซส์ L นะครับ ไซส์ L กับไซส์ XL สองไซส์นะครับ ส่วนแบบนี้ครับ เสื้อยืดคอกลมนะครับ แบบเสื้อยืดรัตนาภรณ์สีขาวกับสีดำนี่ครับ จะมีไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ XL นะครับ ส่วนเสื้อคาถานี่ครับ คาถาสีม่วงกับสีฟ้านะครับ นี่ สีม่วงกับสีฟ้าคาถา ตัวนี้จะเหลือไซส์ XL นะครับ กับ 2XL 2XL น่าจะ เหลืออยู่สีละโต้สองโต้นี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าเหลือ XL สีละประมาณ 10 โต้นะครับ เนี่ย คาถานะครับ สั่งจองเข้ามา สอบถามเข้ามาได้ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอีหยังแบบใดจังใด บ่าวโทนจะรอตอบคอมเมนต์หรือว่าตอบแชทนะครับ ทักเข้ามาทางเฟซบ่าวโทนนะครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทน รูปโปรไฟล์จะเป็นเสื้อสีแดง คนติดตาม 2.8 หมื่นนะครับพี่น้อง ทักเข้ามา ทักข้อความเข้ามาเลย ถ้าบ่มั่นใจว่าบ่าวโทนโตจริงหรือโตปลอม โทรวิดีโอคอลมาครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน้านะครับ หรือว่าฟังเสียงก็ได้นะครับ
โทรหาก็บ่รับ เพราะว่าแม่เอฟซีว่าโทรหาก็บ่รับ
บ่มีดอก รับทุกคน
รับแต่สายเดียวนั่นล่ะ รับแต่สายไพบูลย์นั่นแหละ
รับทุกคนนะครับ ใครโทรมาบ่าวโทนรับหมดนะครับ แต่ว่าไอ้ถ้าโทรมาแล้วเว้าไร้สาระนี่บล็อกเลยเด้
ติดอีกสายหนึ่ง
ฮะ เออ
4-5 ทุ่มมาพ่อแม่เอฟซีโทรมาอยู่บ่ มีเหรอ
โทรมาแล้ว เฮ้ย เพิ่นเบิ่งคือกันได๋ ถ้าเฮายังอ่อนจังซี่เพิ่นก็โทรมาได๋ แต่บางเทื่อโทรแล้วโทรอีกคือเป็นอาการของคนแบบได้ที่น่ะนะ คนได้ที่น่ะ โทรแล้วโทรอีก โทรแล้วโทรอีก อันนั้นก็บ่ไหวนะ <laughs> แต่ว่าแม่หน่อยนี่โทรมาบัดใดก็รับบัดนั้นนะครับ เพราะว่าแม่หน่อยมีธุระ <laughs> เอฟซีนี่โทรมา มันติดสายเอฟซี ติดสายหนึ่งนี่คือติดสายเอฟซีได๋ เอฟซีมันก็โทรมาคือกัน ใส่ร้ายขนาดเลยพี่น้อง มื้อนี้ถืกโจมตีครับ ถืกรุมโจมตี เนื่องจากว่าเพิ่นบ่ได้มาเต้นหน้าฮ้านใหม่พัชรีนำกันมื้อคืนนะ
โอ้ บ่หลับบ่นอนบ่นอน
มื้อคืนก็ โอ้ จวด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ่ติดแล้วล่ะ บ่ติดสายแล้ว
เอ้อ อิหยังเกาะ ทักเข้ามาพี่น้อง ทักเข้ามา ผู้ใดสนใจอีหยังอยากได้อีหยังนะครับ แลกก็แลก ขายก็ขายครับ เอา <laughs> ว่าแม่นขายเกลือ แลกก็แลก ขายก็ขาย
ขายไข่
ทักเข้ามาสอบถามหน่อยครับ นี่ล่ะเสื้อเหลืออยู่ส่ำนี้เด้พี่น้องนี่ ถ้าเกิดว่าหมดล็อตนี้แล้ว ล็อตนี้เนี่ย เฮาสิบ่ได้ผลิตเพิ่มนะครับ ล็อตต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่มีย้อนกลับมาผลิตเพิ่มนะครับ ก็คือว่าเก็บ ถ้าสิเก็บสะสม เก็บเป็นคอลเลกชัน ก็คือว่าต้องเก็บนะครับ ต้องมีทุกล็อต ต้องมีทุกแบบนะครับ สำหรับคนที่จะสะสมคอลเลกชันรัตนาภรณ์แบรนด์เนาะครับเนาะ กะสำหรับเสื้อเจ็ดสี กะจะเหลืออยู่ส่ำนี้ครับ ส่ำที่เห็นนี่แหละ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เสื้อคาถาก็เหลือส่ำที่เห็นล่ะพี่น้อง สีละ 10 โต้ 11 โต้นะครับ เสื้อ ยืดรัตนาภรณ์กะเหลือใส่ละประมาณ บางไซส์ก็เหลือบ่ถึง 10 โตนะครับ บางไซส์ก็เหลือ 10 กว่าโตนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เฮ็ดต่อไปก็คือเป็นล็อตใหม่ไปเรื่อยนะครับ เป็นล็อตใหม่ไปเรื่อยนะครับ นี่คือ ไม่กลับมาผลิตซ้ำนะครับ นี่ เพราะว่าเห็นหลายคนเพิ่นทักเข้ามาสอบถามตั้งแต่รุ่นสี่สีก็มีนะครับ ทักเข้ามาสอบถามตั้งแต่รุ่นลายขอก็มีนะครับ แต่ว่าคือมันหมดแล้วนะครับ หมดแล้วก็หมดเลยนะครับ พี่น้องก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับลายเนี่ย แบบเจ็ดสีนะครับ แบบเจ็ดสี เสื้อ 7 วันเจ็ดสีนะครับ นี่ ตอนนี้ก็มาอัปเดตเรื่องเสื้อนะครับ พี่น้องก็ถืกแซวเป็นเรื่องธรรมดาครับ ถืกแซวซุมื้อ <laughs> ถืกแซวซุมื้อนะครับ สำหรับไอ้อีหลา ให้แต่ว่าเห็นหน้าแซวโลดนะครับ ลงบ่ได้ถ่ายคลิปเลี้ยวไว้แม่เมื่อกี้นี่ไหม เออ แซวกันดีครับ เอาเต้ย ไปใส่มา เฮาคือเห็นโตอยู่ไอ้อิหยังมื้อคืนนี่ โตคือมาเร็วแท้ ฮะ โตนี่แน่นอนเนาะ ทะลุมิติอีหลีทีมงานนี่ มื้อคืนเห็นนั่งอยู่กับพ่ออาชิตา พ่ออาชิตาไปใส่ล่ะ
ไปหาหมามา
ไปหา <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ พี่น้องฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โอ้ย เกือบโทรศัพท์หลุดมือ อย่านะ อย่านะเธอเนี่ย ฉันไม่ยอมนะ